ครับผมลุงจ้อยระเวงวิชชิ่งไทยแลนด์ครับ วันนี้มาตกกุ้งครับ บางแตนครับ นี่ครับสามลำครับ ข้างล่างครับ เอาครับเดี๋ยวรอชมครับว่าจะกินไม่กินครับ ไม่กินก็ต้องแจวครับเพิ่งจะมาถึงครับ กำลังจะทำเบ็ดครับเบ็ดขาดครับ โอเคครับ ไหลลำครับไหลลำ บาง บางแตนครับยกนิ้วนี่ อ่า โอเคครับ <laughs> โดนครับ ตัวที่สามครับ ตัวที่สามครับ ดีครับ ตัวที่สามนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไม่เจอตัวใหญ่ๆเลย เจอตัวไหน บอกมันมีมันมีไอ้แทะเหยื่ออยู่อ่ะ มันมีแทะเหยื่อมันก็ต้องมีตัวนะ ใช่ไหม มันแทะเหยื่อต้องมีตัว โอ้โหปลากระทิงอย่างเงี้ย กระทิง โอ้โหเหี้ยเอ้ย ลื่น ผ้าอยู่ไหนก็ไม่รู้นี่ ไม่มีผ้าเอามันไม่ได้เนี่ยที่เกียมผ้าไว้ไม่ใช่อะไรอาจารย์โอ้จับมัน ถ้าใครไม่รู้แม่งคว้าหมับไปแล้วได้เรื่องเลยนะเนี่ย ฮะ คว้าหมับไปแล้วไม่มือได้เรื่องเลย ไม่เอาปล่อยมันไป แม่นึกว่ากุ้งนะเนี่ย กินค่อยๆโน้มค่อยๆโน้ม นึกว่าโดนแล้ว ตัวใหญ่ เชือกเป็นกระทิงนั่นนี่ โดนครับ ทีครับโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ ครับ อุ้ย หนีบมือ หนีบมือครับ ระวังครับ หนีบมือ เออ โดนครับ เนี่ยขึ้นนอกเลยผมโยนไป ใช้ตะกั่วใหญ่นะผม กัวสิบห้ากรัม นะครับ โอ้ย โดนครับ โดนครับ โตครับ สี่ครับ โอ้ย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 อะไรกันนี่ อะไรกันนี่ กดขนาดนี้นะครับ โอ้โหกดขนาดนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ สีครับ นี่ครับ ใหญ่ครับ มันล่มเลยครับ กำเหลืองครับ ตอนนี้บางแตนมีแต่กล้ามเหลืองครับ กินก็เป็นกล้ามเหลืองหมดเลยครับ กินก็เป็นกล้ามเหลืองหมดเลยครับ โดนครับ เอฟ ซี ครับ โดนครับ นี่ครับ ซีครับ ดวงครับ ไม่รู้จะตายหรือเปล่าครับนี่ครับ ลึกจัดครับ กินมิดเบ็ดเลยอ่ะ โดนนี่ครับ โดนตัวครับ โดนครับ ฟันเบ็ดแล้วครับ เอฟ ซี มันฟันไว้ก็ไม่รู้ไปทิ้งไหนละ ตอนนี้ครับ เอฟ ซี ครับ หลุดครับโอ้โห อะไรวะเนี่ย หลุดครับ เอฟ ซี ครับ ซีครับโดนครับ อีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ กุ้งมันไข่หมดแล้วครับ ทั้งข้างบนนี่มันจะไข่หมดแล้วครับ จะมีก็เป็นบางตัว ครับตัวครับ ข้างบนจะเป็นท้องโพงหมดแล้วครับ ครับ เอฟ ซี ครับย้ายหมายมาใหม่ครับ โดนครับ หมายใหม่ตัวแรกครับ ใหม่ตัวแรกครับ อุ้ย อืมมันดีดโอ้โห เอฟ ซี ครับโดนครับ อุ้ยอุ้ย มาถ้าถ้าดึงอย่างเงี้ยมันใหญ่ อือหือ อย่าหลุดเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็จะได้ทักตัวโอ้โห เอฟ ซี ครับก็จะได้ทักตัว ตัวกระดกเลยโอ้โหตัวนี้ ไม่ขึ้นด้วยดิ นี่ไง โอ้โหกล้ามเขียว จาน กล้ามเขียว นี่ไง เพิ่งเคยเห็น นี่จาน อุ้ย ครับ เอฟ ซี ครับ นั่นหลุดเลยด้วย เกือบไปแล้วจานนะ เนี่ย ขึ้นมาบนเรือเบ็ดหลุดพอดีเลย อ่าพอหงายท้องมันจะต้องหลุด เนี่ยถ้ามันดิ้นอีกทีเดียวหลุด นี่ครับ
ท้องอันนี้ล่าน้ำแล้ว
อ่า นี่ครับ นี่ครับความยาวครับ ใหญ่ครับ ตัวนี้สามขีดได้นะ มันอย่าเพิ่งตายนะ แต่กี้กินกินกลืนกระเพาะไปตวงแล้ว จานกลืนเข้ากระเพาะไปเลยอ่ะเบ็ดเนี่ย ผลผลสุดท้ายเป็นไงเรียบ
กุ้งทางนี้ตายง่ายอ่ะ
อืมเรียบ
สาววางซื้อหญิงแก จะวิ่งไว้ ทางไว้
โดนครับ
ขาดเลยขาดทุนบาน
อืม
ตายขายไม่ได้เดี๋ยว ทางไว้คืนเดียวตาย
น้ำมันไม่ดีมั้ง สีครับ ที่ว่ามันกินเมื่อกี้เนี่ยดึบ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  เนี่ยตัวไม่โต ไม่โตก็ช่างมันเถอะเป็นตังแล้วกัน เฮ้ยจ้ะ โตไม่เป็นไร ให้มันกินนะนั่นน่ะ เดี๋ยวนั้นหลายๆทีมันก็เยอะเองอ่ะนะ ครับตัวครับ ดีครับ ถ่ายไม่ได้ครับอยู่หลังกล้องครับ ตัวครับ ระวังครับ โดนครับ เอฟ ซี ครับ โดนครับ โดนครับ น้ำมันลึกครับ เอฟ ซี ตรงนี้ หลุดไม่หลุดไม่รู้ครับลึกมากครับตรงนี้ โดนครับ ครับ เอฟ ซี ครับ ครับ กดไม่อยากจะได้เดี๋ยว ครับโดนครับ นี่ไซส์ขนาดนี้ก็ยังดีได้น้ำหนักหน่อย วิ่งหนีบติดโดเลย เฮ้ยจะปลดเบ็ด โดนครับ สี่ครับ โดนครับ โดนครับ นี่หลุดไปตัวครับ โดนครับ เดี๋ยวมาใหม่ครับครับซื้อครับ โดนครับ ไม่ได้ตั้งกล้องครับ นี่ครับ ไม่ได้ตั้งครับร้อน นี่หนีบมือ ไม่ได้ตั้งกล้องครับ แดดร้อนครับ ไม่ได้เก็บกล้อง ไม่ได้กางร่มครับเอาครับ พอได้ดูกันครับ เดี๋ยวว่ากันนะครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ โอ้ย กดครับกด กดครับ อุ้ยอุ้ย โดนครับ ครับ ครับ เหลืองครับ เอฟ ซี ครับ โดนอีกแล้วครับ ครับ ตัวครับ เอาครับพอได้ดูครับมันร้อนครับถ่ายไม่ได้เลยครับ ครับโดนอีกแล้วครับ กี้หลุดไปตัวครับ โอ้ยกี้หลุดครับ พี่โดนครับ สีครับ นี่ครับ โดนครับ ย้อนตะวันหน่อยครับ กล้องคงจะโฟกัสได้มั้งครับ มีหลุดครับ นี่ได้ครับ เอาครับพอได้ชมครับครับ บริเวณฟิชชิ่งไทยแลนด์ครับ ครับ ประมาณสามโลครับวันนี้ครับ เดี๋ยวลุงจ้อยจะขอปิดคลิปก่อนครับ เนี่ยครับ วันนี้อยู่หมายสามแยกครับ นะครับ ขอปิดคลิปก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ